สูตรที่แม่จิ๋มใช้บำรุงพืชผักที่บ้านนะคะ ที่โตเร็วแข็งแรง ไม่มีมดหนอนแมลงเพลี้ยมารบกวนนะคะ ก็จะมีสิ่งนี้จ้าทุกคนทำใช้ได้ตัวเองง่ายๆนะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ สองลิตรค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ผงชูรส แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินต่างๆนะคะ ช่วยบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงนะ บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ บำรุงกระตุ้นระบบรากทำให้รากแตกดีกระจายดีรากฝอยเยอะ เขาก็สามารถดูดซึมซับสารอาหารนะไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบได้ แม่จิ๋มก็จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อไหนก็ได้มีวิตามิน บี รวม บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะ ทำให้ใบเขียวงามมากๆเลยนะคะ ต้นแข็งแรงค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราไม่เหี่ยวเฉาง่ายด้วยค่ะทุกคน หนึ่งฝาค่ะ คนให้ผงชูรสนะคะ ละลายเลยนะจ๊ะ ผงชูรสจะใช้ได้ดีแล้วก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ คือต้องไปละลายน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ได้กรดอะมิโนค่ะทุกคน อืม เท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ให้เจริญเติบโตดีมากๆเลยจ้า
วิธีใช้นะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยน้ำที่ผสมไว้หนึ่งแก้วต่อน้ำ ใส่บัวรดน้ำนะคะ สิบลิตรค่ะ แล้วก็นำไปรดต้นไม้ที่เราต้องการเร่งการเจริญเติบโต หรือว่าใครที่ปลูกต้นไม้แล้วมีปัญหา แคระๆกันแกรนใบไม่เขียวงาม ไม่ออกดอกไม่ออกผลนะคะ ใช้วิธีนี้สูตรนี้นะคะ ไปบำรุงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยจ้า ทำให้แตกยอดใบดี ใครปลูกต้นไม้มานานหลายปีแล้วเริ่มที่จะโทรมนะคะ ทุกคนใช้สูตรนี้บำรุงกระตุ้นให้เขาเจริญเติบโตนะ ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ